อยากนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายไหม
อยาก
ต้นทุนต่ำกำไรดี เอาไหม
เอา
ของมีให้เลือกมากมายหลากหลายสนใจไหม
สนใจ
อ๋อย ฉันไม่ได้จะถามคือตัวฉันเองอะอยากมีสินค้านำเข้าแล้วก็แบบต้นทุนถูกๆหน่อยนะ
ลองเป็นจีนไหมของเยอะใกล้ด้วยและต้นทุนถูกมาก
เออแต่จีนกูไม่ได้ภาษาจีนเลยจ้ะเรียนมากูลืมไปหมดแล้วเอาไงภาษาจีนอะนะ
นี่
เฮ้ยมาไงอะ
อยากนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายใช่ไหม
ใช
ใช่
แล้วไม่รู้จะทำยังไงใช่หรือเปล่า
ใช่
กลัวโดนหลอกใช่ไหม
ใช่
ใช้ Easy Shipping สิ บริการครบวงจรจ้า
แล้วหนูจะเชื่อใจพี่เค้กได้ไหมเนี่ย
โอ้เชื่อได้ค่ะ เพราะ Easy Shipping มีการบริการลูกค้าด้วยตัวแทนที่มีความเชี่ยวชาญและมืออาชีพ คอยให้คำแนะนำและสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ถึงไม่รู้ภาษาจีนก็สั่งได้ ประสบการณ์ยาวนานมากๆ หากอยากชมโรงงานทาง Easy Shipping ก็มีพาทัวร์โรงงานโดยล่ามภาษาจีนมืออาชีพ แต่ถ้ามีโรงงานอยู่แล้วก็สามารถใช้บริการการขนส่งของ Easy Shipping ได้นะ เพราะว่าค่าขนส่งเนี่ยถูกกว่าเจ้าอื่น
แล้วราคามันจะไม่เพี้ยนหรอพี่เคต้องจีนแน่
ไม่เพี้ยนจ้ะ เพราะที่นี่ราคายุติธรรม เลทขนส่งถูกกว่าเจ้าอื่น ทำให้กะทิได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะ
แต่ตอนเนี้ยพวกหนูอะยังไม่มีเงินเลยยาย
ไม่มีเลย
โอ้ยไม่ต้องห่วงจ้ะ ถ้าอ่อยเป็นคนที่มีใจรักในการบริการ เป็นคนที่ชอบพูดคุย take care กับลูกค้า รักที่จะเรียนรู้ อ่อยสามารถเป็นตัวแทนได้เลย ไม่ต้องใช้เงินลงทุนด้วยจ้ะ
โอ้ยยี่หอกเลือดเนาะ
อยากเป็นเลยอ่ะพี่เค้ก
อยากมีรายได้เสริม หรือว่าอยากสร้างรายได้ ทักแฟนเพจ Easy Shipping Thailand หรือ Line at Easy Shipping Thailand ไปได้เลยนะจ๊ะ
อ่อยเราจะรวยกันแล้ว
จะรวยแล้วคุณกะทิ
คุณอ่อยคะ
คุณหน่อย คุณกะทิคุณหน่อย คุณกะทิ
เฮ้ยเครียดจังหาทางออกไม่ได้เลยอ่ะเอาไงดีวะเครียดเนาะ
ไอ้
ฮะ
เป็นอะไรเครียดอะไรทำไมต้องพูดคนเดียวอ่ะ
ก็หนูเครียดเรื่อง easy
ชิปปิ้งอะเหรอ
เออ
โอ้ยมึงจะเครียดทำไม
ก็หนูเครียดเรื่องของมาขายอ่ะ
มึงจะเครียดทำไมไม่ต้องเครียดเพราะ Easy Shipping เนี่ยเขายกโรงงานที่จีนเนี่ยมาไว้ให้มึงถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ราคาก็เท่ากับที่จีนเลย
ราคาเท่ากับที่จีนเลย
เออ
ไม่แต่หนูไม่รู้ไงว่าหนูจะขายอะไรหนูไม่รู้จะปรึกษาใคร
หยุด หยุดหยุดหยุดและหยุดเพราะว่ามึงสามารถปรึกษาที่ Easy Shipping ได้เลยจ้ะเขาแนะนำได้ว่าเฮ้ยอยากจะเอาอะไรมาขายดีเข้าใจปะและที่สำคัญเลย Easy Shipping เนี่ยเขาเด่นเรื่องแบบเสื้อผ้าแฟชั่น
เสื้อผ้าแฟชั่น
ใช่ ถ้าเกิดว่าหล่อนไม่อยากขายเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยเราก็สอบถามเขาได้แล้วค่อยคำแนะนำปรึกษาได้ดีมากเวอร์มืออาชีพ
อุ้ย นั่งโง่คนเดียวมาตั้งนาน
ไม่ปกติที่ไม่ได้นั่งก็คือโง่อยู่แล้วไง
ก็โง่อยู่แล้วพอยืนก็
โง่ จำไว้ถ้าอยากนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายได้ของแบบชัวร์ๆกำไรก็งาม rate ขนส่งยังต่ำกว่าเจ้าอื่นอีกต้อง Easy Shipping ต้อง Easy Shipping Thailand เท่านั้นนะคะ